นายวรินทร์ วัดสังหรือแอนนา ได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook ยืนยันว่าจะกลับมารับทราบข้อหาตามหมายจับ กรณีน็อต CEO กองสลาก Plus เข้าแจ้งความว่าตนเองนำสลากไม่มีใบจริงมาขายบนแพลตฟอร์ม โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์ พร้อมชี้แจงว่าแอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงในบริษัทโชคดีลอตเตอรี่ ตอนเกิดเรื่องแอนนาอยู่ต่างประเทศ จึงได้สอบถามไปทางบริษัท เลยทราบว่ามีคนเอาสลากมาขาย โดยส่งใบสแกนมาก่อน พอบริษัทถามหาสลากจริงกลับไม่มี เมื่อทางบริษัททราบจึงรีบจัดการคืนเงินลูกค้าไปวันที่ 8 พฤษภาคม พร้อมขอบคุณน็อตกองสลากพลัสที่เข้าแจ้งความทำให้เราทราบว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ และน็อตก็คู่ควรกับการเป็นนายกสมาคมลอตเตอรี่จริงๆ นอกจากนี้แอนนายังได้ขอบคุณระบบ WeRich ว่าคือความโชคดีที่ใช้ระบบนี้ในการขายของ ดังนั้นประเด็นฟอกเงิน ยินดีให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกบาททุกสตางค์ เพราะมันคือเงินสีขาวที่ได้จากน้ำพักน้ำแรง จากการไลฟ์สดขายของ ในส่วนของโชคดีลอตเตอรี่ แอนนาได้รับงวดละ 100,000 บาท สามารถแจ้งเอกสารได้ โดยบัญชีแอนนา หรือบุคคลใกล้ตัวทุกบัญชี สามารถแสดงเอกสารให้ตรวจสอบได้ และจงอย่ากลัวกฎหมาย เพราะกฎหมายมีไว้คุ้มครองทุกคน